ค่ะ มื้อนี้มาตามความฝันแม่ตุ๋ยโค้งสุดท้ายด่วนๆ ฝันเมื่อคืนนี่อธิษฐานว่าบ่มีเงินมีทอง เจ้าที่เจ้าทางมาเข้าฝันให้บอกเลขบอกหวยในตอนคืน ลูกหลานทุกข์ยากลำบากหลาย แม่ตุ๋ยก็อธิษฐานแบบนี้ ตกกลางคืนมาก็เลยมาฝัน ฝันดีคัก ความฝันแม่ตุ๋ยจะเป็นแบบใด มาลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านทุกๆ คน มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็มีแนวทางดีๆ มาฝากเอฟซี มื้อนี้เป็นมื้อเลขรัฐบาลไทยออก วันที่ 1 สิงหา 68 มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็มาเล่าผู้เดียว หมอรวยบ่อยู่ พ่อเพิ่นบ่สำบายเข้าโรงบาล อาการหนักอยู่เพิ่นว่า โทรไปหามื้อเช้าว่าให้มาเอาเลขเด้อ ฝันดีแล้วซั่น เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเฝ้าพ่ออยู่โรงบาลอยู่ อาการหนักอยู่เพิ่นว่า หมอเขาเว้าเป็นตาได้นอนโรงบาลหลายคืน ก็เลยบ่ได้มาสัมภาษณ์นำกันนะ พ่อเพิ่นก็เฒ่าแล้วเพิ่นว่า ยากนำพ่อ ไปถ่ายคลิปมื้อวานนี่ก็ ลูกชายเพิ่นโทรไปว่า ตาบ่สำบาย เพิ่นสั่น จักเพิ่นเป็นหยังว่าซั่น เพิ่นไข้สูงตั๊ว ก็เลยโทรหาพ่อ ไปถ่ายคลิปก็เลยบ่ได้ถ่ายนั่น ก็เลยได้ฟ้าวมาถ่ายก็บ่แล้ว เมื่อวานนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็เข้าโรงบาลได้นอนแล้ว เพราะว่าสาหัสอยู่ หมอว่าเป็นตาได้นอนหลายคืนอยู่ เบิ่งอาการเพิ่นว่า แม่ตุ๋ยก็เลยได้มาสัมภาษณ์ความฝันตัวเองให้เอฟซีฟัง เพื่อว่ามื้อนี้เป็นมื้อหวยออก หาเอฟซีมัก เอฟซีชอบก็จัดไป ความฝันแม่ตุ๋ย ฝันสั้นๆ หน่อยๆ คือเก่านั่น บ่ได้ฝันยาวคือผู้อื่น ฝันแม่ตุ๋ย ฝันน้อยคัก แต่ว่ามันฝันน้อย มันบ่ได้เวลา แม่ตุ๋ยก็สิเว้าไปให้มันพอได้เวลาเนาะค่ะ ได้เวลาหน่อยก็ ยูทูบเขาก็บ่ส่งให้ เราก็ต้องให้มันได้เวลา สิเว้าแต่ความฝันมันก็จบแป๊บเดียว เพราะว่าฝันหน่อยๆ <laughs> ฝันบ่หลาย ฝันยามใดบ่หลายดอก ฝันสั้นๆ นิดเดียว ตุ๋ยก็ได้ ให้มาเล่าให้เอฟซีฟัง ฝันแรกก็ฝันว่าไปทำความสะอาดในบ้านเจ้าของนั่น ไปเปิดหน้าต่างเช็ด ว่ามันสกปรก ไปเปิดออก หน้าต่างเพิ่นหลุดออกเลย พอแต่เปิดก็หลุดออก ในความฝันน่ะ คล้ายๆว่าประตูมันผุมันหยังนี่ล่ะ ไปเปิดแล้วมันก็หลุดออกหน้าต่าง หน้าต่างมันผุ สิทำความสะอาด พอแต่ไปเปิดออก หลุดบับโลดน่ะ ก็แปลกคือกัน แม่ตุ๋ยก็เลยคิดว่ามันสิเกี่ยวกับบ้านเลขที่ เลขอยู่ในบ้านเลขที่บ่ ซั้นเดะ คิดว่า ตกหลุดโปกออก ฝันแรก ก็ลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะ อันนี้มื้อคืนนี่แม่ตุ๋ยก็มาอธิษฐานนี่ อธิษฐานว่ามื้ออื่นเป็นมื้อเลขออก หวยออก ให้เจ้าที่เจ้าทางมาเข้าฝันลูกหลานแหน่นะ ให้ถืกเลขนะมื้ออื่น เพราะว่าลูกหลานบ่มีเงินมีทอง ทุกข์ยากลำบากหลาย แม่ตุ๋ยก็อธิษฐานว่าจั่งซี้ พอยามมื้อคืนมา ก่อนสิแจ้ง ก็เลยมาฝัน มาฝันว่าได้ไปเที่ยวกับพ่อชายนี่ล่ะ จักว่าไปเที่ยวไส ไปหลายหม้องอยู่เดะในความฝัน เพราะว่าผัวเมียขึ้นก็เลยว่า แม่ ไปเที่ยวกับพ่อชาย แม่ตุ๋ยก็คิดว่ามันต้องเป็น พ่อชายเป็นหก เจ้าของก็สิเป็นสี่ติ 64 94 ก็ได้ ว่า ความฝันสั้นๆ ก็เลยตีแบบนี้ ก็เลยว่ามันเข้ากับบ้านเลขที่ ตี 6494 ฝันว่าไปเที่ยวกับพ่อชาย พ่อชายก็บ่ทันเฒ่า ประมาณกลางคนนั่น 64 ก็ได้ 94 ก็ได้ ว่า แม่ตุ๋ยเลยว่า อ้า มันคือเข้ากันกับบ้านเลขที่อยู่ซั้นเดะ ฝันแรกก็ว่าหน้าต่างหลุดออกเนาะค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าไปเที่ยวกับพ่อชาย อายุกลางคน แม่ตุ๋ยก็เลยว่า 64 94 จั่งซี้ล่ะ ก็เลยว่ามันคือเข้ากันแท้ ก็เลยอยากเอามาเล่าให้เอฟซีฟัง โค้งสุดท้ายด่วนๆ ฝันเมื่อคืนค่ะ ก็เลยว่าสิฟ้าวเอาลงให้เอฟซีเบิ่ง เพื่อเอฟซีเห็นสิได้ซื้อ มื้อนี้ก็สวยแล้ว แม่ตุ๋ยก็สิตีได้ว่า ฝันแรก 194 หน้าต่างหลุดอยู่ในบ้าน บ้านเลขที่ 194 หมู่ 3 บัดนี้โค้งสุดท้ายฝันเมื่อคืน ก็ฝันว่าได้ไปเที่ยวกับพ่อชาย จักไปเที่ยวไส ไปเที่ยวหลายหม้องอยู่เดะ ผู้เมียขึ้นก็คิดว่าเป็น 64 94 แม่ตุ๋ยตี ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะ แม่ตุ๋ยก็สิโชว์ตัวเลขให้ค่ะ ก็สิมีส่ำนี้ แนวทางฝันสั้นๆ หน่อยๆ มีบ้านเลขที่กับความฝันเมื่อคืน มันก็เข้ากันตรงกันเนาะค่ะ บ้านเลขที่กับความฝันเมื่อคืนก็เป็นเลขตัวเดียวกัน ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ กันพลาดกันลืม เลขก็บ่หลายตัวค่ะ มีส่ำนี้ล่ะ ค่ะ ความฝันแม่ตุ๋ยก็บ่หลายน้อยๆสั้นๆมีแค่นี้ ก็เว้าก็บ่ทันเก่งเนาะค่ะก็บ่ทันนั่นปานใดทันคล่อง <laughs> ก็เพิ่งเฮ็ดได้ประมาณ 3-4 เดือนนี่ล่ะค่ะอยู่ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าก็สร้างรายได้ก็ผ่านแล้วค่ะ แต่ว่าก็ ผ่านแล้ว ก็ค่อยๆไป ก็ผ่านแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้ ยอดคนติดตามก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่านี่ล่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ ก็ถือว่าบ่ทันได้หลายเนาะค่ะเฮ็ดใหม่มันก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ใจร้อนก็บ่ได้เฮ็ดแนวหมู่นี้เนาะค่ะ ค่อยๆไปค่อยๆเป็นไป คันใจร้อนก็คือสิเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะ เฮ็ดทีแรกก็ว่าโอ๊ยคือยากแท้ คุมไปคุมมา ก็ถือว่าเป็นไวอยู่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นไวอยู่ก็บ่แม่นช้า ภายใน ประมาณครึ่งเดือนนี่แม่ตุ๋ยก็เฮ็ดเป็นแล้วแต่ว่าก็บ่ทันคล่องปานใด เดี๋ยวนี้ก็ พอได้แล้วค่ะเดี๋ยวนี้พอใช้ได้แล้ว ทีแรกก็งมๆซาวๆเนาะว่ามันเจ้าของสิเฮ็ดบ่ได้ อายุหลายแล้วเนาะผู้ใดก็ว่าโอ๊ย เฮ็ดได้บ่คั่นว่า หมอรวยก็ว่าโอ๊ยแม่ตุ๋ยเฮ็ดได้ส่ำนี้ถือว่าเก่งเดะน่ะ เก่งหมอรวยว่าหมอรวยญ้องอะนะ <laughs> มันก็ว่าโอ๊ย ถ้าหัดมันก็เป็นซุคนล่ะเนาะค่ะว่าแต่เราหัด เราใจสู้เราบ่เซาเราเฮ็ดไปมันก็เฮ็ดได้ แม่ตุ๋ยก็สำเร็จแล้วค่ะ เปิดสร้างรายได้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ผ่านแล้ว ถือว่าผ่านแล้ว แม่ตุ๋ยก็ดีใจอยู่ว่าเจ้าของผ่านแล้ว สิได้ใช้เงินดอนนำเขา <laughs> พ่อใหญ่ลีว่าโอ้ย สิใช้เงินดอนล่ะติเพิ่นว่าเพิ่นเยาะเย้ยอยู่นี่ล่ะพ่อใหญ่ลีก็ได้ ได้ใช้แล้วเนาะเราใจเย็นสู้เนาะเราบ่ได้ถอยว่ะ ที่แรกก็งมจนค่ำจนมืด งมจนพอแรง ไปๆมาๆโอ๊ยมันบ่เกินความสามารถว่ะ ความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หั้นแม่ตุ๋ยว่าได้อีหลีว่ะ ก็ถือว่า อดทนเติบอยู่ ผ่านสร้างรายได้ผ่านแล้วเด้อค่ะเอ้า แม่ตุ๋ยก็สิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ สรุปความฝัน ฝันทำบ้านทำความสะอาดอยู่บ้าน เจ้าของนี่ล่ะหน้าต่างหลุดออกเลยค่ะฝันแรก บ้านเลขที่ก็194หมู่3ฝันสองเมื่อคืนนี่โค้งสุดท้ายด่วนๆฝันว่าอธิษฐาน ว่าลูกหลานบ่มีเงินคืนนี้มาเข้าฝันเด้อมื้ออื่นเป็นเลขหวยออกลูกหลานทุกข์ยากลำบากหลายเจ้าที่เจ้าทางหรือว่ายาย ที่ดูแลลูกหลานอยู่ในบริเวณนี้ก็ได้ว่าค่ะ ก็มาเข้าฝันอีหลีเมื่อคืน ฝันว่าไปเที่ยวกับพ่อชายหมดคืน ไปหลายหม่อง แต่ว่ากับพ่อชายกลางคนนั่น แม่ตุ๋ยก็เลยตีว่า 6494 มันเข้ากันกับบ้านเลขที่อันเดียวกันล่ะค่ะ แม่ตุ๋ยก็สิโชว์ตัวเลขให้เบิ่ง แต่ความฝันอันโค้งสุดท้ายกับฝันแรกเลขตัวเดียวกันค่ะ เข้ากัน มันเป็นเลขอันเดียวกันเนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอกันพลาดกันลืมเด้อค่ะ เลขแม่ตุ๋ยก็มีน้อยๆส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่หลายตัวค่ะ เอาค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อหวยออก ขอให้เอฟซีถืกหวยหลายๆ แล้วก็มีเงินมีทอง เลขที่แม่ตุ๋ยฝันโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายนะ ขอให้เข้าเด้อค่ะมื้อนี้ ขอให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ กับเลขแม่ตุ๋ยมื้อนี้ ร่ำๆ รวยๆ ในวันที่ 1 สิงหา 2568 โชคๆ หมานๆ กับเลขความฝันแม่ตุ๋ย ให้เข้าเด้อค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ